หนังสั้นทำความดีซีนหนึ่งเลขหนึ่ง
เราจะทำความดีเพื่อคนอื่นได้เหรอ
ได้ดิ เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะยากเลย
ถ้าเราทำความดีอ่ะสังคมจะเปลี่ยนไปจริงปะ
จริงสิ เดี๋ยวพาไปดู
น้องน้องทำไรอ่ะ
เก็บขยะไงพี่ เรื่องง่ายแค่เนี้ยใครๆก็ทำได้ เห็นไหมพี่ทำแค่เนี้ยสังคมก็น่าอยู่ขึ้นแล้ว
โอ้โหอาจารย์ของหนักน่าดูเลยนะ
อาจารย์ครับผมช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมช่วยอาจารย์ ผมช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ ควรเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว
ผิดเป็นครูแต่ I love you เป็นของเธอ โครงการ อี เทค สร้างชีวิตใหม่ไถ่ชีวิตโคกระบือ
การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อยอาจสานต่อชีวิตให้อีกหลายชีวิต
อ๋อไปช่วยน้องๆสี่ขาแบบนี้นี่เอง ไปอยู่บ้านใหม่ยังมีความสุขนะเด็กๆ เฮ้ยน้องเป๋าตังตกอ่ะน้องกรรมกร เฮ้ยน้องกรรมกรดี จะว่าไปมันก็ไม่มีใครเห็นนะเว้ยลองเปิดดูดิมีตังเท่าไหร่อ่ะเอาไปเหอะชาบูหมูกระทะรออยู่นะเว้ยรีบๆเลยก่อนใครจะมาเห็น
อ่ะ เรามาคืน
เอ้าทำงี้ก็อดกินชาบูหมูกระทะดิ
หยุด ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดี ฝากไว้คิด
เอาจริงๆนะ การทำความดีเพื่อคนอื่นได้นะ มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ และเราก็เชื่อว่า หน้าตาดีอ่ะอยู่กับเราแป๊บเดียว แต่ความดีอ่ะ จะอยู่กับเราตลอดไป
อ้าว อ้าวอ๋อหนูต้องพูดก่อนเหรอ
จริงสิ เดี๋ยวพาไปดู
เก็บขยะไงพี่ อ๋อ หนูต้องพูดเหรอ
เฮ้ย บ้า จะของเขาไปได้ยังไง ต้องเอาไปคืน เฮ้ย บ้า เก็บไว้เลย หันไปดิ หันไปข้างหลังโคตรหล่อเลยหน้าพี่ฟิวนะ
เออเขาหล่อเลย
จริงๆเสื้อดำเขาหันหลังอยู่อ่ะ
การช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย อ่า
ฝากไว้คิดครับ
อืม